จิหล่อ น้องสาวไปขุดอยู่นาเนาะนี่ ได้เห็ดพร้อม
สบายดีพี่น้อง กินเข้าแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี FC ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวฮู้อยู่
สบายดีป้าลุง
จำบ่ได้ สบาย
แนวเว้าเลยเด้ เข้าแลงนำกันเด้อ อีแม่ไปปิ้นมาทางกล้องเลยเนาะ <laughs> หรือว่าปิ้นมาทางกล้องเพ่
อย่า
เข้าแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีหยัง เข้าแลงกันเด้อ หมกเขียดพี่น้องเอ้ย หมกเขียด ปิ้งเขียดเนาะ อาหารเฮาก็บ่หลายแล้วมื้อนี้เนาะ มีส่ำนี้ เขียด
ตั้งใจ
อีหล่าน้อยก็อยากนำเนาะ
เห็นบ่
บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ ไปนาพี่น้อง ไปนาโคกไถหุดเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
ไปอุ้มมันเนาะ รู้ปะ
บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้อง น้ำหลายบ่ในนาแม่อีนินเนาะ น้ำในบุ้งเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้อง บาดนี้
ไหนเลย ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ไหล
มื้อนี้น้องนาบ่ได้เข้าคลิปนำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เข้าคลิปนำมื้อนี้
นอนเลย
เพิ่นนอนหลับเนาะ บ่ได้เข้านำ น้องนาบ่เข้าคลิปนำมื้อนี้
ก็เขาคอลูกเขานั่นน่ะ
อีหล่าน้อยก็อยากส่ำใดเนาะ อีหล่าน้อยก็ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อน <laughs> อีหล่าก็อยากเพราะอีหล่าเนาะ
ตั้งเข้า
ดักคัน
<laughs>
แต่ว่าอยู่ทั่วหมดเลย ดิ
เอ้าอีหล่าตื่นนอนแล้วบ่ สบายดีป่ะลุงมื้อนี้ล่ะ เอ้า
ที่ผมไม่คิดที่ซื้อมามีคือจะไปเลี้ยงนั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องผู้น้อยยังบอกก็บอกอยู่คุมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ผู้นี้บอกได้แล้วเนาะยังผู้น้อยอันนี้บัด
มันเดิบเลย
บางมื้อก็บ่เว้าบางมื้อก็เว้าเนาะ สบายดีป่ะลุงเพิ่นได้อีหล่ะ
บ่
แน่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 
บ่ให้ถือสากันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ได้นี่กันอ่ะ
ให้อีบุอุ้มมูสบาย
อีหล่าอีหล่าอีหล่าก็อยากบ่
เบิ่งกล้อง
อีหล่าก็อยาก
เดี๋ยวข่าวของตีนไม่ล่ะ
เอาแต่มันสิปิ้งไปนะ
ต้มเขียดคือบ่มากินไหมเฒ่า
ไปลงกินน้ำ เนาะ
ปิ้งเขียดก็มีเนาะ
ของโต๊ะ
แล้วกินรส
แนวแนวแนว นี่แนวนี่ อาจารย์เบิ่งได้แนว
ทำไม
อีหล่า อีหล่าบ่อยากบ่จะป้อนข้าวมันแล้วบ่แม่นี่
ซ่อนเขาบ่
เออ
อยากหัวเลย
พอยังนั่ง
ดาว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 เนาะ
นั่งนั่งนั่ง
อีหล่าก็ได้อย่าสวากด้วยความนะ
พร้อมตายแล้วไหม
คมนะ
เอาไปให้มิน
เปิดได้อยู่บ่เบิ่งดู
พร้อมตายแล้ว
ยังไปตายอย่าเฝ้าสวากเด้ออย่ามันซอดถึกน้ำคืนนี้
มันหาก็แห้ง
ไปกั้น
มันแห้งคัก
ถ้ามันแห้งพู้นแล้ว เป่าใส่พัดลม
เอาโทษเชื่อไปแล้วเนี่ย
มันเริ่มดื้อแล้วบ่ผู้นี้ก็ โอ้ ดิ้นดาวๆอยู่ เอาไว้มันเบิ่งว่ามันใหญ่นะแม่ <laughs> มันใหญ่แล้วมันกลับมาเบิ่งตัวเองบัดนี้
เอาไว้เบิ่งกันง่ายไปละ
<laughs> เออลงไปในช่อง YouTube มันก็เห็นเบิดทุกคนนั่นแหละ
มันก็ง่ายก็กูคนได้ เดี๋ยวไปกุ้ง เจ็บเลย
แม่ดึกเข้ามานะ
เด็กเข้ามาเลย
แม่ดึกเข้ามา
นี่ๆๆๆ <laughs> ดาวอยู่เนาะ
มันอยากคาน
อยากคานจักเดือนแล้วแม่นี่
7 เดือน
7 เดือนนี่แหละบ่ 6 เดือนแล้วหวา
มันบ่จื้อ
ได้ครึ่งปีแล้วเนาะ
6 เดือน
ไปจดไว้บ่วันที่จ้ะ
ยินจดแล้วมัน
เออ แน่ เราว่าจดไว้มื้อนั้นมื้อนี้คือเก่านี่จ้ะ ก็บ่จื่อแล้ว
ไม่ต้องเชื่อมันนะ มันเชื่อ
จดไว้โลด
แต่เก่าเนี่ยพอ
จดไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ ในปึ้มก็ได้
วันพุธ เดือน 12 ออกใหม่ 12 ค่ำ เกิดเดือน 12 เพิ่นน่ะ หัวยอง
มา
กับนี้
เดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง น้องสาวเพิ่นหามาแต่นาเนาะ ได้เห็ด เห็ดบดยังอ่อนอยู่เด้อพี่น้อง ยังอ่อนอยู่เนาะ หามาแต่นามื้อนี้แหละ จิหล่อนี่ก็สิแกงใส่หล่อนี่ อันนี้สิเป็นจิหล่อเนาะพี่น้อง แกงใส่เห็ดเนาะ จิหล่อแกงใส่เห็ด ปนกัน แกงเห็ดน้องสาวไปหาเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆโลดพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บริเวณเฮือนครัวก็ ครัวบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่สุภาพในสายตาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ บ่อยากนั่นปานใด บ้านนอกบ้านนาก็สิใช้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็สิใช้เตาถ่านเนาะ ก็อยู่ในบ้านบ่าวนั้นนี่ แบบนี้มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้แบบนี้นะ เพราะว่ายังเป็นธรรมชาติโบราณเก่าแก่เพิ่นก็ใช้แบบนี้เนาะ หลายหม่องหลายบ่อนก็ใช้เฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะ ในครัวเฮือน บ้านนอกบ้านนา ฝนก็เริ่มตกแล้วก็ซุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พลังคือกันแบบ
เอาออกมาเป็นสองสี่ปีนี่
ก็
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องบ่าวนัน ถ้าคำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี